สวัสดีครับ CARBRIGHT Products รีวิวสวยๆ อีกสักหนึ่งคัน วันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ เป็นรุ่น cab นี่ cab เปิดได้นะครับ Vigo ภายในสีครีม ถ้าอันไหนเลอะเลอะแล้วต้องการที่จะปรับปรุงภายในใหม่เหมือน renovate ใหม่ <laughs> นี่เลยครับ จัดเลยสวยๆนะครับ ให้สีเข้ากับภายใน ตอนนี้เทรนสีน้ำตาลกำลังมาแรงนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่า หลังจากทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างหน้าเริ่มตั้งแต่เบาะหน้าเลยนะครับ อันนี้ทำเป็นแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมแต่เราทำเข้ารูปตรงรุ่น นี่ครับ นะใครที่เคยทำเป็นแบบยึดติดนะฮะหรือเป็นเบาะผ้าที่มีปัญหาเรื่องขาดนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรใหม่นะครับ มาถึงก็สวมได้เลยนะฮะถ้าเป็น ข้อดีของตัวสวมเนี่ยวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังใช้ของเดิมได้นะครับ แล้วอันไหนที่มันขาดแล้วเราก็สวมทับลงไปก็ออกมาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ สวยๆเราตัดเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ หนังที่ใช้เป็นหนังเทียมนะฮะหนา1 มิล ประกอบฟองน้ำ5 มิล แล้วก็รองด้วยผ้าทีคอร์ดเนี่ยทนไม่ทนอยู่ที่ตรงผ้าทีคอร์ดด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้าง เย็บตะเข็บคู่สวยงามนะฮะได้ที่เย็บก็ได้ไนล่อนเนี่ยนะครับ นี่สวยๆเลยสำหรับหุ้มเบาะทำแบบสวม นะครับ แล้วก็ หลังเบาะแคปนี่ครับเบาะแคปทำให้นั่งสบายน้องๆสี่ประตูเลยแหละครับ เราทำขยายข้างหน้าเนี่ยเพิ่มมาเพื่อจะนั่งให้มันเต็มขึ้นนะครับ แล้วปรับมุมหลังเนี่ยมันเอียงนะพอเอียงปุ๊บเนี่ยทำข้างหน้าเชิด ปัญหาเรื่องเบรกหล่นมันก็ไม่มีนะครับเราใช้ฟองน้ำฉีดอย่างดีข้างนี้เป็นฟองน้ำฉีดเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์มีเหล็กวิ่งอยู่ข้างในนี่นะครับ แล้วเราก็ล็อกน็อตข้างล่างสองข้าง นะฮะล็อกน็อตเบอร์10สองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วนี่ก็ใส่เป็นบานพับเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้า นะฮะทำให้แข็งแรงทนทานนั่งสบายนะครับนะสำหรับ โตโยต้าวีโก้เวลาเปิดเอาเครื่องมือเปิดอย่างนี้ครับอ่ะช่างเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับนี่อย่างเงี้ยฮะ เราใส่เป็นบานพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงสกรูยึด อันนี้ก็นะครับนี่เปิดเอาเครื่องมือง่ายๆนะครับสะดวกล็อกที่บอกล็อกน็อตก็ตรงนี้นะครับ ข้างในนี้อยู่ในโครงเหล็กเนี่ยอยู่ในฟองน้ำฉีดนะครับ ใช้กันทนๆเลย ลักษณะคืออย่างนี้ แล้วก็ปิดลงไป นี่ครับง่ายๆ นะฮะสะดวกสะดวก แยกเป็นสองส่วนอยู่ฝั่งโน้นก็เปิดฝั่งโน้นได้อยู่ฝั่งนี้ก็เปิดฝั่งนี้ได้นะครับแล้วนี่เราก็มาดูต่อปูพื้น ปูพื้นมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับ แต่ของเราเนี่ยนะฮะ ตัวหนา 13 มิลนะฮะแล้วก็นี่ทำเป็นกระเป๋าใส่ของ แล้วก็จะมีตัวล็อกนี่ครับ ตัวล็อกแบบนี้นี่ครับ ตัวล็อกพลาสติกนี่นะฮะพร้อมกับดุมเงิน แล้วก็สอดล็อกนี่นะครับ แถมเรามีเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่นี่นะฮะเป็น option เสริมนะครับ ถอดออกนี้ได้นะครับ เสริมเป็นอย่างนี้ ท่านต้องการเสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้นะครับ หรือว่าใครทำยี่ห้ออื่นมาไม่ถูกใจมาที่นี่เราจัดการให้ใหม่สวยๆเลยนะครับ ชอบสีไหน อย่างไรเราเป็นโรงงานเย็บนะครับ อยู่ลาดพร้าว 124 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ มาเลือกสีแล้วก็รอรับได้เลย ไม่สะดวกมานะฮะเรามีบริการถึงบ้านกรุงเทพและปริมณฑลต่างจังหวัดมีจัดส่งนะครับโทรมาคุยกันก่อนได้ทางไลน์ก็ได้นะครับ เป็น ID Line นะ 0917099960 ทั้งเป็นเบอร์โทรและ ID นะครับ 0917099960 ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ